สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดท่าการ้องนะคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ไปครับ วัดที่หกของเรานะครับ อยู่ที่วัดท่าการ้องนะ โอเค วันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ เห็น เห็น ครับ ไปด้านในกันนะครับ
ดอกตัวนี้มันเป็นบ่สวย
ย้อนกลับไปเมื่อ
มันแดง
เมื่อสิบ สิบกว่าปีที่แล้ว ตอนสมัยทำงานออฟฟิศอยู่นะครับ ที่กรุงเทพนะ
ตัวนี้เป็นบ่สวยเนาะ
ตอนนั้นได้มาเมื่อสิบปี สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ที่ทอมมา อันนี้เป็นอีกครั้งที่ได้มาไหว้อีกครั้งนะครับ ครับ
เรา
สวัสดี
รวยเหลือล้น
เห็นหนูไหมคะ
ด้านนี้นะ ไปไหว้พระกันก่อนครับ บรมครูของเราอยู่ด้านนี้ อันนี้บรมครูพระพิฆเนศนะครับ นะครับ พระพิฆเนศอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วองค์ครูของเราอยู่นี่ครับ บูชาครูนะครับ ครับ ทอมขอไหว้ก่อนนะครับ อ่าครับ เราไปไหว้หลวงพ่อยิ้มกันนะครับ
อืม
<laughs> คุณนี้ตกใจ
เอา ตกใจว่ามันพ้น
อันพวกเขาย่างมาหอดแล้วจึ๊บพวกนี้ไหม
อ่า
เอา
อืม
อ่า หยอดทำบุญ
มานะ
โอ้ อืม
จับได้ป่ะแม่ป้า
จับได้
แล้วยังไม่ตาย
มันเป็นเพี้ยนๆเลย
อ่า
ตกใจหมด
<laughs> ถ้ามาวัดนี้เราต้องเตรียมเหรียญมาเยอะๆ อืม
จะพูดไม่ฟังไหม
อืม
ขอตังค์เนี่ย ตังค์ละบาท
แม่ทำบุญลงศพสิแม่ ไปไปไปป้าจะไปดูวัตถุมงคล เนี่ย <laughs> ทำบุญลงศพ ต่อดวงชะตาของเรานะครับ ใครดวงตกแนะนำให้ทำบุญลงศพนะครับท่านผู้ชม มีไอ้ไข่นะครับ เดี๋ยวทอมจะไปไหว้หลวงพ่อยิ้มกันนะครับ
ตามมาเลยค่ะ
วัดท่าการร้องเป็นวัดที่วัดที่หกของเรานะครับ
ตามมาเลยค่ะ
อืมเดินดี
ค่อยๆเดินเปียกหน่อยนะ
มันเดินเบิ่งน้ำได้เหรอ
นี่พี่หัน
เป็นน้ำที่ไหนล่ะ ย่างดีๆเปียกย่างเปียก
เอ้า
นี่
ค่อยๆเดินนะ <laughs> ไม่ต้องถอดรองเท้าไปครับ
เฮ็ดให้ดีๆเฮ็ดกินดีๆนะ
ไปไหว้หลวงพ่อยิ้มกัน โอ้วิ่งทำไมครับ
บ่ต้องแล่นมันที่น้ำที่ฟงใส่ อย่าไปจะถือตบๆนะ
ค่อยๆเดิน อืม ใหญ่โตมโหฬาร นั่นไม่ได้
ครับอย่างนี้
เออ
ทุกคนมาดูนี่นะคะทุกคนจะตกใจเลยค่ะ
อะไรนะ
อืม
อืมเป็นใจคัก
อืม อืม
ไม่ต่าง ไม่ต่างง
นี่ไงเราทำน้อยทำมากแล้วก็ได้
เอ้า
ทำตามกำลังศรัทธาของเรา
เอาแม่เอา
นี่
บาทหนึ่งสองบาทสองบาท
ทำไมไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ฮะ <laughs> เริ่มทะเลาะกับหุ่น <laughs> เขาขี้เกียจพูด <laughs> ทำไมไม่พูดอะไรเลยแล้ว <laughs> มีเด็กน้อยมาด้วยนี่มันก็ เนาะ มีทุกรูปแบบ ไปไหว้หลวงพ่อยิ้มกันนะครับนี่ไง
เก็บรองเท้า
ที่เก็บรองเท้าเนี่ย เปียกไหม
ไม่หัว
ไม่เปียก ไม่เปียกหรอก เพราะว่ามันมีหลังคาอยู่ อืม
ขึ้นไปว่า
เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ
ไปเลย
เลี้ยวขวานะครับ จุดธูปไปเราจะมาทางนี้นะครับ จุดธูปถวาย
ไปทางนี้กันนะคะ
ไปจุดธูปจุดเทียนข้างล่าง
แล้วก็ไหว้ทางนี้แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนนี้ ใช่ไหม เหรอ อันนี้คือแก้บนเหรอ
ถ้าจุดธูปจุด
เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ วันนี้เราจะเข้ามา
ใช่ค่ะ
ไหว้หลวงพ่อยิ้มกันนะครับ
เอา ของวัดกิน
นี่นะครับ
ของวัดที่จะของวัดที่เบิ่ง
ครับสวยงามเลยนะครับ
ที่ เพิ่นนอนเฝ้าอย่างดีเลย
นี่ดูเด็กวัดครับ ดูเด็กวัด ดูเด็กวัดก่อน นี่เด็กวัด
จ้ะเออ
ดูเด็กวัดนอนเฝ้า
รักษา
น้องก็วัด
ค่ะเราไหว้พระกันก่อนนะครับ